เคยร้อนปานนี้จักเทื่อบ่แม่
บ่ได้เจ็ดสิบปีแล้วบ่ทันฮ้อนปานนี้อีกเที่ย
อืม
มันก็เห็นนี่ล่ะเกิดมา
อืม
ปีนี้ล่ะ
แล้งกว่าหมู่บ่ปีนี้
ลื่นแผ่นดินเพิ่นฮ้อน
อืม
จักหน่อยก็เข้าห่มแล้วพวกแม่นี่บ่อยู่แม่มันดอก
นางเติมแก้วสวนจิต ชาวตำบลบึงเนียมจังหวัดขอนแก่น ระบายความอัดอั้น เมื่อต้องเจอกับสภาพอากาศร้อนจัด อุณหภูมิทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียสมาเกือบทั้งเดือน ครอบครัวของนางเติมยึดอาชีพปลูกพริกขาย ปกติสามารถเก็บพริกได้ทั้งวัน แต่ในช่วงฤดูร้อนปีนี้เก็บพริกได้แค่ช่วงเช้า เพราะทนกับสภาพอากาศร้อนจัดไม่ไหว นอกจากนี้อากาศที่ร้อนจัดติดต่อกันนานนับเดือน ยังส่งผลกับพริกที่ปลูก มีสภาพงอ เหี่ยว ใบงอ บางต้นถึงกับยืนต้นตาย ซึ่งปกติผลของพริกจะผิวตึงเงาสวยงาม แต่หน้าแล้งปีนี้ไม่มีฝนตกลงมาเลย แม้จะรดน้ำทุกวันก็ไม่ช่วยให้ผลของพริกดีขึ้น นางเติมถึงกับตัดพ้อว่า นี่คงเป็นครั้งสุดท้ายในปีนี้ที่จะเก็บผลผลิตได้ หากอากาศยังร้อนต่อเนื่องไปอีก อาจต้องถอนต้นพริกทิ้ง และรอให้มีฝนตกลงมาถึงจะเริ่มปลูกใหม่ บางแปลงก็รื้อทิ้งและปล่อยให้ว่างเปล่า เพราะช่วงนี้ปลูกพืชอะไรก็ไม่ขึ้น หรือไม่ก็เหี่ยวตายหมด ไม่ต่างจากเกษตรกรที่ปลูกพริกในหมู่บ้านรายอื่น ที่แทบไม่มีพริกเก็บไปส่งขาย จากเดิมที่เคยเก็บได้วันละ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ช่วงนี้เหลือแค่วันละ สิบ กิโลกรัมเท่านั้น
อยู่บ่ได้เลยแม่นบ่ช่วงนี้ยามวัน
ว้ายอยู่เจ้าก็ตายแล้วเป็นโรคสะโอกตายนั่นแหล้ว มันแดดมันฮ้อน มันบ่ได้
อืม
ไผเฮ็ดหยังก็บ่ได้ได้ปลาขี้มืดแล้วผู้ใดก็ได้
บักพริกนี่เป็นจั่งใดแม่ช่วงนี้ราคา
ราคามันก็พอฟังอยู่
แล้วมันมีหน่วยไปให้เพิ่นบ่บัดนี้
บ่นี่จังซี่ล่ะนี่จังซี่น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 ี่
เป็นหยังมันจั่งหน่วยมันจั่งบ่งาม เป็นหยังหน่วยมันจั่งน้อยแม่
มันแล้งมันแล้งมันแล้งมันบ่มีฝนหดแล้วก็บ่ได้ผล
อืม
อืม
แล้วเฮ็ดจั่งใดแม่บัดนี้
แล้วก็ มีแต่ปลาทิ่มเท่านั้นแหล้วถ้าปลูกได้ไหมเท่านั้นแหล้ว
อืม ก็คือเก็บ เที่ยนี้เที่ยสุดท้ายบ่ครับ
เออว่าสิที่จงไว้ถ้าฝนมันสิฮอดบ่นี่
อืม
อืม
ครับ
นี่มื้อนี้สิไว้
แล้วเห็นอีกแปลงหนึ่งที่แม่เอาถิ้มเบิดนี่ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันร้อนบ่หรือจั่งใด
มันบ่มีหมากมันบ่มีหมากเอาหยังใส่แล้วก็บ่ขึ้น
อืม
มันร้อนเกินไป
สิท่าปลูกบักบวบบักหยังบ่
เออหมากบวบหมากมะระขี้นกไปจั่งซั้นล่ะลูก
ครับ พริกนี่ช่วงนี้ผลผลิตน้อยลงบ่ครับแม่
อืมบ่มีของไผก็บ่มีหมดบ้านบ่มีบักพริกพอสามถุง
อืม
อืม
เฮ็ดจั่งใดล่ะแม่บัดนี้
เอ๊ะจั่งใดก็นั่งอยู่ซื่อๆนี่แหล้วเบิ่งตากันอยู่ซื่อๆแหล้วบ่มีแนวขายหลายเด้เนี่ยเบิ่งในเปียงเบิ่งในเปียงหมากเพิ่นเบิ่งในเปียงน่ะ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 
เออ เออ อ๋อ ที่จริงมันต้องบ่ บ่ต้องงอบัด บัดนี้แม่นบ่
บ่อีบ่มันหน่วยงามกว่านี้อันนี้มันคือจังแมงบงนี่
อืม